มาอีกแล้ว อาหารออกไวมาก อันนี้โฮตาเตะกับปลาฮามาจิอ่าแล้วก็หอยนางรมพรีเมียมนะ สวัสดีครับอยู่กับผม BrightPatalon นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Daiso Sushi สาขาขอนแก่นนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะพาเข้าไปดูในร้านนะครับ ว่ามีอะไรให้กินกันบ้างครับเจอกันครับ ไปทางนู้นเจ้ยไป เจ้ยเร็ว อ่านี่นะครับในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้ามันก็จะมีพวก อุนินะฮะเพิ่มมานี่แล้วก็มี นี่โฮตาเตะซาชิมินะ อ่าตามนี้เลยฮะ อันนี้หกเก้าเก้าแต่ถ้าเราเลือกเจ็ดเก้าเก้านี่ก็คือกินได้ทั้งเล่มอ่ะ นี่มีปลาฮามาจิ หอยปีกนกซาชิมิ หมึกทาโกะนี่มีกุ้งนี่ยังไม่ได้สั่งอะไรเลย <coughs> นี่ฮะ หอยนางรมก็มีให้เลือก เฮ้ยแม่หมูมีซูชิปลาไหลด้วยยังไม่ได้สั่งเลย <laughs> อ่านี่นะฮะสี่เก้าเก้าก็ประมาณนี้
อย่าดันอย่าดัน
อืม
อย่าดัน
อ่า นี่ก็สแกนเมนูจากตัวโทรศัพท์ที่เอาให้มานะหอยนางรมของมาม้าอันนี้มาสามแบบนะหอยนางรม โอ้สั่งได้เรื่อยๆนะไม่จำกัด โอ้ กินเลยค่ะเอามะนาวบีบ โอ้นี่นะ มีโฮตาเตะด้วยสั่งได้ไม่อั้นครับผม เต็มที่ปลาฮามาจินะนี่นี่ อันนี้ปลาฮามาจิ อืมหอยนางรมพรีเมียมอันนี้ อันนี้จะมีในชุดเจ็ดเก้าเก้านะตัวนี้อ่า โอ้ปลาฮามาจิอร่อยมากนะมาม่ากินดิ วับ สดชื่น อ่านี่มีไข่ตุ๋นกับเทมปุระของเด็กๆอ่าคุณพลนั่งดีๆครับเออ นี่นะร้านก็เนี่ยครับก็นั่งห่างๆกันนะบรรยากาศดีโอเค อ่าใบพายนะแล้วก็มี นี่ฮะเป็นหม้อชาบูให้ด้วยหม้อเล็กๆนะ กระทัดรัด มาแล้วกินไม่ทันเลยอ่ะสาหร่ายนี่ค่ะสาหร่ายอ่ะ อ่ะ คาสาหร่าย อันนี้เป็นแซลมอน burn แล้วก็มีตัวนี้เมื่อกี้ซาบะเราถ่ายไปแล้วอ่ะ ทาโกะอีกทาโกะวาซาบิอีกสองนะ อร่อยอร่อยพี่ขุนกินเยอะเลยอืมอร่อยชอบไหมครับพี่ขุนอันนี้ ชอบไหมครับ มาอีกแล้ว อาหารออกไวมาก อันนี้โฮตาเตะกับปลาฮามาจิ อ่า แล้วก็หอยนางรมพรีเมียมนะฮะ อันนี้มีโฟกาวใช่ไหมหมาม้าแล้วก็ปลาไหล
แล้วก็อูนิ
อ่า แล้วก็อูนินะ อ่าหมาม้าลองเลย อะไรก่อนดี
ฟัวกราวดิ
อ่า ครับ แล้วก็ค่าอาหารทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ ตรงนี้ทางร้านคิดแต่ผู้ใหญ่สองที่นะครับ ส่วนเด็กๆนี่ก็ฟรีนะฮะ ก็จำกัดเวลาอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้า นาทีนะครับ สามารถสั่งได้เรื่อยๆเลยครับ อาหารออกไวมาก นะครับ ตรงนี้ก็คุ้มนะฮะ จริงๆสั่งพวกแซลมอนซาชิมิ พวกโฮตาเตะ ปลาฮามาจิอะไรเงี้ยครับ ก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับสายซาชิมินะครับ ยังไงก็ลองมา กินกันดูครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ